ตั้งเอกคมไฟเด้อเอเล่
ครับโคมไฟใหญ่ครับ โคมไฟใหญ่ครับพี่น้อง
ตัวนี้ยังไม่ใหญ่ครับตัวนี้
ตัวนี้น้อยครับ
ยี่สิบสี่แผ่น
ตัวนี้ใหญ่ครับ ตัวนี้ใหญ่เบิ่งคนรถ
สามสิบสองแผ่น
สามสิบสองแผ่นครับ สุดยอด ถุงยางไงครับพี่น้อง คุณเบิ่งคนยืนนี่แหละใส่กระบงมัน อันนี้ขั้นขั้นตอนการติดตั้งครับติดตั้งใส่
ใส่เทียน กระดาษเช็ดชู่
อืม เอามึงว่าจูดมึงเหมือนจุ่มขออย่างกระดกกระเดียอยู่
นี่ละโค้งไงเนี่ยทาบุตัวนี้นะ กูรู้เอา
ขออย่างเดียว
อืมร้านนะครับ
ตัวใดตัวใดที่จุดอันเพิ่นมาเก็บบ่ขึ้นบ่
ตัวกลางบ่ตัวนี้ยังปิดไทย
เออ
นั่นตัวนั้น ตัวนี้ปิดไทยหมูเนี่ย
อันนี้ใส่ครับอันนี้ใส่
ว่าพุ่นตัวพุ่นจุดปิดไทยหมู
ใส่
ประหลัดขิก
บ่อันนี้เอาอันนี้ขึ้นก่อนนี่ไอ้นั้น
อันนี้พ่อครับ
เอาน้อยๆขึ้นก้อนเลย
พ่อเห็ดกับหลาน
เจ้าทูบกับเทียนมาที่เรา นอนทางอยู่เลยสามทางอยู่เลย
โคมไฟใหญ่ครับโคมไฟ เพราะโคมไฟใหญ่ครับ อันนี้พ่อท้ายกครับ อันนี้ผู้ซอยหมู่อ่าหมู่สิบเนาะหมู่สิบกับหมู่สองคนรวมกันครับ
สวัสดีครับโอ้ยฮอนเอาครับ
อันนี้เพื่อนเพื่อนผมครับเพื่อนปี้นะครับก็หน้ากระเทาเล็กน้อยแหละธรรมดา
เออเขาเขากับเขาเส้นหน้าดอก
อันนี้คือการแต่งตัวของพ่อท้ายกเนาะครับผู้ผู้ซอย
มาครับออกพรรษาน้ำกันครับว่าเบิงเอียงก่อเขาเอิ้นผม
เอา โคมไฟครับ
ผมไฟผมร้อย
โคมไฟใหญ่ครับพี่น้อง ตามที่ได้ โพดลงไปบางแล้งนั่นแหละครับ
ผมร้อยดอกมันคือถุงยางร้อย
ถุงยางไงครับ
ร้อยอย่างมันคือถุงยาง
ถุงยางไงสองอัน นี่คือในห้องบอลเลย
สีเอาอันนั้นมาติดไหม เอียงก่อยี่ห้อถุงยาง
ดูเหล็ก ดูเหล็กพระสงฆ์ครับ เข้าไปกับที่พูดมันใหญ่อีหลีพี่น้อง มันกับบ่ได้กลมหรอกมันเห็ดกลมยากมันตอนไม่ไผ่หลายอัน ฮะ เอ๊ะ เอ๊ะสองอันเลยนี่หลายอันอยู่เลย นี่สองอันครับพี่น้องเดี๋ยวจังหน่อยสิทาเบิ่งตอนจุดครับหลายอันแฮง ผมไปครับ ออกพรรษาลาพระเจ้าครับมื้อนี้มื้อนกะกลับบ้านสำนักงานคือเขตงานคือเก่าครับมื้อน ประกอบสำนักงานเหตุงานเก่าไลฟ์สด ท็อปไลน์มิวสิกนะครับรอบหน้านะครับรอบยี่สิบเจ็ดนะครับท็อปไลน์มิวสิก ศิลปินท็อปไลน์มิวสิกทั้งหมดนะครับ นี่ครับพี่น้องอยู่วัดน้ำมากินนะครับ มีมิ้นน้ำไหมกินนะขวดนึง บ่เย็นก่อนมา มาโลดมาโลดหิวน้ำเหรอรักน้ำวัดกินเนี่ย โอ้ ขอบคุณครับ นี่นะครับพี่น้องเจ้านายสีจุ้ยครับเป็น สวดสวดอยู่ตอนนี้ ร้องใหม่ครับวัดใต้หมู่สองครับหมู่สิบครับ กัน น่าจะจืดกระโพกตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้มีอีก
ไปไปลูกละ
อันหนึงครับ
มันหนักใส่กันบ่
หนักอันนี้หนักใส่ บ่ยังไม่ตึงหนักใส่ บ่หนักใส่
อันเว้นที่ออกจากว่ามือฮ้อน เดี๋ยวรอฮ้อน
โอ้ยบาดได้ไปรีบไว้นั้น
เต็มก็จะไปเยอะ อากาศนิ่งเนี่ย
ไปเลย
ผู้จวดอันนั้นก็จวดซ่าบ่รู้เว้ย
ได้เตาคิมตัดแล้วเนาะ
เจะได้เอาคิมตัดก่อน
ไปไป
ตัวอยู่เนี่ยนี่
ไปที่หมดก่อน
โอ้ย แตกขานี่รถอันนี้ เนี่ยก็ปอแปะปอแปะนี่ล่ะ
ไปอยู่ดิไปไปลูกลาไป
ไป
มันกูไปวะที่หนักกันนี่คือว่า
หนักใส่
หนักกันนี่น้ำเลยหนักทั้งใส่หนักทั้งนั้นเลย
ไปไป
กำลังลุกแล้ว
หันคือไปอ่อนรอดอยู่
กำลัง
เกิดว่าเสียงมดแตกอยู่นั่น โอเค
ไปแล้วหายแล้วไอ้ต่ำ เฮ้ยว่าเหลียละแตก
สร้าง สร้างสร้างอ่าง
นี่ปล่อยอันที่สองครับ
ตัดเป็นพวกประหลัด
ก็อันที่สาม
ขีมเขาพร้อมหรือบ่ขีมเขา
ตัดออกรถ
ไปเขา
ยอดเลย
มันเบาก็ไปดอก
มันหนักใจ
ว่างมองเด็ดออกมาคุณรถหนีไปเดี๋ยวคุณรถนี่เลย
สร้างอาม
เอ๊ะเอ๊ะไปหมดเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
สร้างอามตัด
ไง
นี่แล้วคือประหลัดฉีกเลย
เนี่ยมันใหญ่แล้ว
ตัดออกตัดออกเอาไปจะไฟมือไหม
บอบอใส่ไว้
ขี้มาขี้มา
ใส่ไว้
ตัดออก
เดี๋ยวเดี๋ยวบนนี้ไอ้นั้น
ไปอยู่
ใหญ่
ยังบนนั่นเนี่ย
ใส่เบา
ไม่ได้หัวสูงโทษ
จับ
ยิ้มแบบนั้น
อามไป
อันนี้มันมันมันหนักมันเบา
พอแล้ว
สีแดงมันสีล่ม
บอบอบอ
มันหนักใจมันหนักใจ
เอาดึงเอาอีกไง
เอานี่
เนาะ
บอเด้ออันนี้มันแปะแจกก้อนวะ
เออก็ยังว่าล่ะ
ฮอดแล้วดิน่ะ
พาเศษล่ะมันสูงกว่าเก่าเพียงนี้ผมผมนี่เลยเก่าเพียงนี้ ยุ่งนี่ที่ไว้นี่
มันน้อยๆลงนะน้อยบ่
อันนี้ก็ไปครับ อันนี้ไส้หนัก อันนี้ไส้หนักเกินไปครับ
ไปยังได้ก็ไปแม่นวะ ยกขึ้นไว้
เป็นตะไปอยู่คันมันเบา
บู
อย่างนั้น
บ่ไปเห็นบ่นี่บ่ไปเลยเห็นบ่นี่
บ่กล้าก็ให้ผมนอนผมเป็นนอนมา
โอ้อันนี้ไส้หนักนะครับ
บ่เปียง่ายดอกวันนี้
ดุน
ไม่เมื่อกี้ออกมันเบา
บ่เฮ็ดกุ้งน้อยกว่านี้อีก
ตรงนี้ตรงนี้ บอลมันยาวพอนั้น พอพอก่อน ไป จะไปอยู่ ตาก่อน
เออ
ไว้นี่ล่ะ
นั่นละนั่นละ โคตรแห้งเลยบัดนี่
บ้านนี้ที่รักขึ้นเดี๋ยวบ้าน ที่รักขึ้นเขาสิว่าเห็นเดี๋ยวบ้าน
นี่แล้วเพื่อนว่าถุงยางถุงยาง
อันนั้นยังอีกวะ ใส่ยังบ่
โอ้ย
ใส่ยัง มัดนี่เขา
บ่
เอาใส่มาได้ไหม
นี่ใส่มัน มันหนักโคตร
มันใหญ่เกินไปแม่นบ่
เออ
เห็นว่าเขาเฮ็ดกันหยังเขาเฮ็ดขายมันเป็นเสียนี่
แปะหน่อย
จูดรถน่ะ
เตรียมเลยจูด
ยกขึ้นจังหน่อยนะ
ยกขึ้นอีกนะทางนั้น
อันนี้โคมไฟใหญ่ครับ
ถ่ายรูปให้หน้าหนู
น้าไปใส่น้านะ
ถ่ายอยู่ถ่ายวิดีโอ เอาลง YouTube นี่โคมไฟใหญ่ครับโคมไฟใหญ่ ตัวใหญ่แล้ว ตัวใหญ่ยังไม่ใหญ่พอครับมีอีกตัวหนึ่ง
ตึงๆเลยหอยจูดเลยโอ้ยคนมันเป็นสั้นอ่ะ
ตาเดียวมากๆเลย
ดึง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 
ออกแล้วออกแล้ว
จูดแล้วว่ะ ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตึงอยู่
แก่กี่หัวพูดหัวเงาวัน
นี่เด้ทางนี่เด้
ตัดออกอีก แต่มันย้ำจูดเลยมันอันตราย
ว่าเด้อย้ำ
ตัวนี้ที่จริงแล้วต้องมัดใจนี่นะเพราะว่า มันมันขึ้นไปจูจูไม่ได้ปล่อยลูก
จุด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 เร็ว
เร็ว
จุด
เร็วเร็วเร็ว จูดไฟกันแม่
จุดจุดจุด
ติดติดติด
เร็วเร็วมันดึงแล้ว
ดึงมันไว้ดึงมันไว้
ดึงมันไปอยู่นี่
อันนี้โคมไฟใหญ่ครับ
ติด
โอ้ยกล้องกูขี้ปืบเลย
จุดเร็ว
เอาเร็ว
จุดจุดเลยจุดเลยเร็ว
จะได้ไม่ติดเลยใส่ก่อน
จุดจุดจุด
ออกมาเข้าไป ออกมาแบบคาน
ติดพอเราทูบมัน ตัดเลยได้นี่
เอาไปไปมานี่
ตึงแล้วครับโคมไฟใหญ่ตึงแล้วพร้อมจะพุ่งทะยาน
เอาไปไป
ปล่อยเลย
ไปไป
ปล่อยเลย
ไปไป
ปล่อยปล่อยเฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยจอน
ไปดึงอยู่นี่ ไป
โอ้ยสวยงามครับ
มันตัวทวงพอดีมันไปเพียง
เอาก็ไปกัน
ไปยโสวัน ไปยโสแล้ววัน
เอาก็ไปแบบนั้นเลย
ราศีเลย มหาราศีเลย
โอ้ ไปแล้วครับผมไปไงครับ โอ้ยเอาพอโลยักษ์ครับอพอลโลยักษ์
ไปละมือผมไอ้ไอ้ไอ้มือผม
เฮ้ยถึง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 ไงแม่
จุดจะเพิ่งจุด สั้นหนึ่ง เอาไม่เอาได้ไหม
ก้อนก้อนไม่จะพี่เหมือนนั้นหรอผมไม่เลย
ใส่กันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอารามดึงเอา
เออนั่นละ
ปล่อยปล่อยดึงเอา ดึงซื้อรวดเอา ระวังมันย้อนดึงเสือ
นี่ไปว่า จวดเด้อจวดเด้อจวดตอนนั้นเด้อแตกก้อนเด้อหรอ
โคมไฟใหญ่ครับโคมไฟใหญ่
เอาไม่
ไปจุดตรงไหน
ไม่แล้ววัน
ขึ้นตรงก่อนไปจุดของเขาน่ะ สั้นๆหนึ่งดิ สั้นๆหนึ่งดินี่
เอาไอ้สามจับมันนั่นจุนนั่น เขียวคือกันนี่ เออนะ
เดี๋ยวฟ้าจูดเดี๋ยวมันติดก่อนก็ได้ดอก
เอาลงหมุนลงอะไรหมุนลงรถมาได้บ่ขาดเขา เออนั่นละขึ้นแล้ววันนี่ เอาเอาขึ้นแล้วแล้วขึ้นแล้วไปแล้วล่ะมันใหญ่มันใหญ่ ไปแล้วมึง เอาไทย เอาไปไปยังไม่อยู่เด้อ กูรู้ไว้ละนี่ว่าใส่ไรละใส่วะ กูรู้ไว้ละ
โอ้ดิทรงไหมครับโอ้โหสี่เหลี่ยม
ดูแล้ววะ
อันนี้สี่เหลี่ยมครับ
ขึ้นแน่นะดึงซื้อลวดขึ้น
แตกก่อนเด้อ
คือบอกไว้ได้หรอคะเฮ็ดเดี๋ยว
คือปีบเลยเฮ้ยอันนี้ มันที่ดับก่อนอยู่มันหันขึ้นไปซีเทอร์โบซีมันหัน
มือวางไว้
ดันแล้วดันแล้ว จุดติดไว้ละอันพกกระโพกนี่ ติดเครื่องละไป
ดันแล้วดันแล้ว ดูแล้วบ่
ยางมันจุดกัน
ดันแล้วดันแล้ว มันดันหรือมันดึง
ดันแล้วดันแล้ว ไปเลยเด้นี่
เอาไปเอาไป
ไป
เดี๋ยว
ติดไป
โอ้ยมันจุดจุดใหญ่โพดเว้ยไฟ
ติดไปติดไป
ไฟยาวโพด
เอาไปไปไปมัน
ไฟยาวโพด
ไป ไปไปวันนี้
ติดไป
มาละ
ไปแล้วเนี่ยมันบ่ไม้น่ะมันบ่ไม้
ไปไปไป
สวย โอ้ย
โยโอโย
ขึ้นเที่ยงเฮ้ยตัวนี้ขึ้นเที่ยง
บ่มันจะระเบิดบ่
ต้องไปปล่อยมาแต่หัวโคก
โอ้ยเขาลืม
ลงพอดีดิ
ตัวนี้สวยครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ ดูใกล้ๆครับ
ไหนที่แตกก้อน เออ
มันเบิ่งล้นมันสิแตกวะ
นี่ เจ้านี่ก็เสียวเว้ย ที่บีบกระบอกไว้มันใครเอาได้จุดไก่ไก่นึง เสียวเว้ย ไก่พ่นน่ะ
อันนี้ อันนี้ก็สูตรตายก็เลย
เออ
นี่ครับระยะปกติครับ
ถ้าทูบบ่ดับแตก
เดี๋ยวนะเขาน้องขึ้นไว้ครับรวดเร็วครับเอาภาษาบ้านเขาปีนี้
แตกแล้ว แตกแล้ว
อากาศดี
เออสั้นเป็นสั้นเลยเหรอพี่
พี่น้องหลายครับตั้งไหลเข้าวัด
ไม่ไม่วัน
ระยะไกลครับพี่น้องระยะไกลมีซุ้ม
ไม่ แต่ว่าตะกอนมันไม่อยู่เลย ควน
ว่าอันนี้ก็ไม่ไอ้อะ
อยู่ ทูบมันควนอยู่
สวยครับ
ผู้ใดสิจุดอะไรมันควนหินหินแล้วกับด้วนมันอยู่ใกล้ๆทูบนี่
ได้ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องขอภาษาลาพระเจ้าปีนี้สู่งานสู่กันครับพี่น้องขอบคุณครับ